สวัสดีค่ะ channel อาจารย์หนูยิ้มพันรามมิราเคิลนะคะ นักพยากรณ์สายเฮฮา นักพยากรณ์สายคิดบวก นักพยากรณ์จิตสัมผัสหน้าไพ่การ์ตูนนะ สวัสดีวันหยุดสุดสัปดาห์กันนะคะ มาเล่น random หน้าไพ่ Oracle กับอาจารย์หนูยิ้มสนุกสนุกกันนะ ในหัวข้อ หนังสือเก่ากับหนังสือใหม่ เขาจะเลือกอะไรนะ อืม หนังสือเก่าหมายถึงแฟนเก่า หนังสือใหม่หมายถึงแฟนใหม่ ซึ่งเป็นคุณนะคะที่เข้ามาถามถึงคนคนนี้นะ อืม ก็คือคนที่เหมาะกับคลิปนี้อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ว่าตัวคุณกับเขานะ ในขณะที่คบกันอยู่นะ เขาอาจจะย้อนนะคะ ไปมีท่าทีความสัมพันธ์กับคนรักเก่าของเขา และเขาทำซ่อนเร้นนะ ให้คุณลังเลใจสงสัยนะว่าสรุปแล้วเขาเนี่ยจะ return กับคนรักเก่ากลับไปอ่านหนังสือเล่มเก่าหรือว่าจะอ่านหนังสือเล่มใหม่ที่เป็น new chapter new lesson เนาะซึ่งเป็นเรานะคะ ให้ไพ่ช่วยเรียกว่าเล่าความในใจนะ เป็นสถานการณ์สดแบบเดิมนะคะ The World นะ The Emperor โอ้ The Emperor เธอดื้อ อืม ห้าคทา The Tower โอ้เพิ่งถล่มกันมาเลยปะเนี่ย คุณกับเขานะ เออ สามเหรียญ Judgment พวกคุณสองคนเป็นคู่กันนะ สี่เหรียญหวงแหน อืม คุณกับเขาเพิ่งซัดกันอีลุงตุงนางเลยนะ อืม สี่ถ้วย อืม อ๋อ เขาอ้างกับคุณว่าไม่มีเวลานะ เจ็ดถ้วย นะ แล้วคุณก็ไปเจอความจริงนะคะว่าเขาแค่นะไปหลั่นล้านะ เออ ซึ่งการไปหลั่นล้าอาจจะแค่ว่ามีแฟนเก่าร่วมอยู่ในแก๊งนั้นด้วยก็เป็นได้นะ แต่ว่าในพลังงานหน้าไพ่อะมันบอกตัวอาจารย์หนูยิ้มนะคะ เออ สี่ใบนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ เออ ที่จิตสัมผัสได้ พวกคุณน่ะเป็นเนื้อคู่กันนะ Judgment กับสามเหรียญแต่งงานนะคะ อืม เขาอะเลือกคุณตั้งแต่ทีแรกแล้วนะ ที่เป็นหนังสือเล่มใหม่นะ เออ เพียงแต่ว่าด้วยความที่เขาอ่ะมันเป็นเด็กดื้อ เป็นคนที่ดื้อนะ The Emperor กับ The World นะ ยังมีอาการที่เรียกว่าทำเอาแต่ใจนะคะ เขาก็จะทำในส่วนที่เป็นตัวตนของเขา และลืมที่จะนึกถึงจิตใจของเรา ซึ่งผู้เป็นหนังสือเล่มใหม่ที่เขาเปิดอ่านนะ แล้วมันก็มีที่เรียกว่าปากเสียงทะเลาะกันมาแล้ว เพราะตัวคุณเองเนี่ยคิดว่าเราเป็นถ้วยทางเลือกของเขา คิดว่าเขาเนี่ยไม่ได้จริงจังจริงใจกับเรานะคะ เออ เจ็ดถ้วยกับ The Tower ถล่มกันมาแล้ว มีแค่เรียกว่าเพิกเฉย นิ่ง มึนอึนนะคะ เออ ต่อกันก็คือเมื่อเราเข้าไปถามถึงสถานะกับเขานะ เออ สี่เหรียญกับสี่ถ้วยเพิกเฉยนะ The Emperor เธอมึนอยู่แล้วนะ The Emperor เธอเมื่อเกิดอะไรขึ้น เขาจะใช้การนิ่งเงียบนะคะ หนีจากไป แต่ตัวจันยิ้มคิดว่าเร็วๆนี้นะ แปดคทานะ กับ The Chariot อ่ะ ขอเพิ่มหนึ่งใบ ก็คือด้วยความที่ว่าเขาทำผิดกับเราอย่างรุนแรงนะ เพราะเขาเลือกเราแล้วนี่นะคะ ที่จะเป็นหนังสือเล่มใหม่ประสบการณ์เรื่องใหม่ เป็น passion เป็นกำลังใจให้กันใหม่ๆ เขาเลือกเราแล้วตั้งแต่ในณวินาทีแรกนะคะ เออ แต่มันมีเหตุสะดุดให้เข้าใจผิดกันไง เขาจะสื่อสารคุณกลับมานะ ไม่ว่าจะเป็นแค่นะทางไลน์ทาง message ทางข้อความตรงไหนก็ได้ หรือว่าโทรกลับมา แบบชนิดที่เรียกว่ารวดเร็วร้อนแรงนะคะ แปดคทา เขาอาจจะสนทนากับคุณเพียงเล็กน้อยนะ แล้วก็ The Chariot คือการขอนัดเจอเลยนะคะ เพราะเขาไม่ต้องการให้เรื่องนี้ติดอยู่ในใจเราและเป็นแค่เรียกว่าความผิดของเขาที่มันมาขวางกั้นนะ คุณเห็นปะ ขวางกั้นความรู้สึกนะ ของเราทั้งสองคนนะคะ เขาจะรีบดำเนินการแก้ไขนะ เพื่อให้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย เห็นป่ะ คุณเห็นป่ะ Judgment เนี่ยมีลูกเลยนะ เขาสนใจกับคุณเนี่ยถึงขั้นสามเหรียญคือแต่งงานนะ Judgment คือเป็นครอบครัวมีบุตรกับคุณเลยนะคะ ดังนั้นเขาจะกลับมาแก้ไขในสถานการณ์นี้ที่ทำให้คุณเข้าใจผิดระหว่างการย้อนกลับไปอ่านหนังสือเล่มเก่ากับหนังสือเล่มใหม่ที่เขาเปิดอ่านกับคุณเรียบร้อยแล้วและมีเนื้อหาที่เข้มข้นที่กำลังเข้มข้นและมีแรงปรารถนานะ เออร่วมกัน เขาจะติดต่อคุณกลับมาเด่นเดือนหกนะ เออ ก็คือภายในเดือนนี้อาจจะเป็นไปได้ว่า แปด ชั่วโมงจากนี้ที่ เราเห็นคลิปตัวอาจารย์หนูยิ้มนะคะ หรือสำหรับบางคู่ที่เป็นรักทางไกลนะ เป็นรักชาวต่างชาติ ก็อาจจะประมาณไม่เกิน หนึ่งถึงหก เดือนนะคะ อาจารย์หนูยิ้มยินดีด้วยนะกับเราที่เป็นหนังสือเล่มใหม่ ของเขานะคะ ใครที่ ผ่านมาพบเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าโห อาจารย์หนูยิ้มเนี่ย เหมือนอยู่ใต้เตียงของหนูเลย เรากำลังมีประเด็นนะคะ เออร้อนแรง toxic กันตรงนี้นะ แล้วหนูก็หาทางออกไม่ได้ ขอบคุณที่พี่ไพ่ของอาจารย์หนูยิ้มนะ เอออาจารย์หนูยิ้มเป็นแสงสว่าง นะคะ ในการหาทางออกเรื่องนี้ให้กับหนูนะ เออเราพิมพ์น้อมรับคำทำนายลงมาแล้วก็ อย่างเดิมห้าปุ่มขวามือกดกระดิกกระเดี้ยวให้อาจารย์หนูยิ้ม เป็นกำลังใจและเป็นค่าครูในการจัดทำคลิปครั้งถัดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ